อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้อยู่กับการวิเคราะห์ทองคำและ USD/JPY นะครับ ประจำวันที่ แปด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมก็สืบเนื่องจากเมื่อวานนะครับที่ผมได้มีการวิเคราะห์ไปเนาะในวันที่ เจ็ด นะครับผมก็กราฟก็ได้มีการดัน ตอนตอนที่ผมวิเคราะห์เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ย่อลงมานะ ก็คือดันขึ้นไปค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ดันต่อนะครับตามคาดการณ์เนาะ อย่างที่ผมบอกนะครับกราฟมีโอกาสที่จะดันถึง แล้วก็ผ่านทะลุ high นี้ขึ้นไปนะครับผมเพราะ ตามนัยยะเนี่ยนะครับผมมันลงมา retest ในส่วนของ ในส่วนของ gain block ในส่วนของ premium zone เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มีการดันกลับขึ้นไปนะครับเพราะตอนแรกมัน retest ครั้งนี้ก่อนแล้วนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วลงมาย่อให้ต่ำกว่าเดิมนะครับแล้วก็ retest กลับขึ้นไปใหม่นะครับผมกลายมาเป็นว่าวันที่เจ็ดเนี่ยเราวิเคราะห์ให้ที่ช่วงประมาณนี้นะครับผมผมมาตั้งแต่เช้าเลยนะเมื่อวานนะครับผมแต่รอบนี้ <laughs> ผมมาช่วงบ่ายๆหน่อยนะครับผมขออภัยด้วยนะครับ ก็ สำหรับตอนนี้เนี่ยนะครับผมกราฟได้ดันขึ้นไปนะครับในช่วงวันที่เจ็ดเนี่ยจากราคาบริเวณเนี้ยดันขึ้นไปประมาณ สองพันห้าร้อย จุด แล้วก็มีการย่อลงมานะครับจากข่าวเมื่อวานในช่วงสี่ทุ่ม นะครับผมประมาณ ย่อลงมาเนี่ยประมาณ สองพัน จุด สองพันหนึ่งร้อย จุดนะครับผมก็ ในช่วงสี่ทุ่มเนี่ยเป็นข่าว พี เอ็ม ไอ ของเมื่อวานนะครับผมก็มีการย่อลงมาแต่เมื่อเช้าวันนี้เนี่ยนะครับผมก็มีการผลักราคาดันกลับขึ้นไปนะครับผมหวังที่จะให้มีไปในส่วนของอ่าเบรกในส่วนของบริเวณนี้นะครับผมแต่ว่า ยังไม่แน่ใจนะครับว่ากราฟเนี่ยจะไปถึงหรือเปล่านะครับผมเพราะว่ากราฟก็มีการขึ้นสวิงขึ้นสวิงลงอยู่เรื่อยๆนะครับผม ก็มาดูกันนะครับผมว่าวันนี้ควรจะเล่นยังไงเนาะคืนนี้มีข่าวในส่วนของอ่า unemployment claim นะครับแล้วก็ในส่วนของ เอ พี ดี non farm ด้วย เอ ดี พี non farm นะครับผมเป็นสำหรับผมเนี่ยถือว่าในทุกๆสัปดาห์ของ non farm เนี่ยจะมีในส่วนของ เอ ดี พี non farm เนี่ยนะครับในส่วน นี้ก็จะมีในช่วงของวันพุธนะครับผมแล้วก็ non farm เนี่ยจะเป็นของวันศุกร์นะครับผม non farm ที่แท้จริงนะครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของ non farm รองนะที่ที่ผมชอบเรียกเนาะก็คือจะเป็น non farm เหมือนกันนะครับผมแต่ก็ความแรงเนี่ยจะไม่เท่าวันศุกร์นะครับหรือจะมีในใน ในบางกรณีที่ถ้าเกิดในวันนี้เนี่ยแรงวันศุกร์จะนิ่งนะครับผมแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยเนาะก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับผมใครที่เทรดข่าวนะครับก็มันกันแน่นอนนะครับในสัปดาห์นี้นะครับว่า non farm จะมีโมเมนตัมไปทางไหนนะครับผมโอเคนะ มาดูกันนะครับผมวันนี้เล่นอะไรได้บ้างนะครับผมส่วนตัวแล้วผมยังมองว่าหน้า buy เนี่ยยังยังมีความได้เปรียบอยู่นะครับเพราะว่า กราฟได้มีการ break break ในส่วนของบริเวณนี้ขึ้นไปนะครับผมเบรกในส่วนของตรงนี้ขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ทะลุ ในส่วนของ เอ ฟ วี จี นี้เช่นกันนะครับผม supply นี้ก็ทะลุเช่นกัน เพราะเป็น supply ที่กดราคากลับลงมานะครับแต่สุดท้ายก็ทะลุไปนะครับมีโอกาสที่จะดันราคาขึ้นไป เพื่อ break high นะครับผมหรือว่าอาจจะยังไม่เบรกนะครับผมหรือว่าถ้าเกิด เอ ดี พี มันพาเบรกเนี่ยก็ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้มันอยู่กลางๆเห็นไหมทุกคนสังเกตไหมมันเป็นสวิงที่กลางๆทางมากนะครับผมก็จะมองได้เป็นแบบนี้นะครับอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับผมเป็นการเบรกแบบนี้ หรือว่าในส่วนของ อีกโมเมนตัมหนึ่งก็ตอนนี้อาจจะต้องรอ sideway นะครับผมยังไม่น่าเล่น แล้วก็อาจจะกดตัวลงหรือเปล่า อันนี้ก็ มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ มีความเป็นไปได้หมดทุกอย่างเลยนะครับในตอนนี้เพราะว่า มันมันมันเป็นวันข่าวด้วยเนาะส่วนใหญ่เนี่ยเวลามีข่าวนะครับผมกราฟจะมักรอข่าวมากกว่านะครับผมแต่ถ้าจะให้เล่นตอนนี้เนี่ยก็ ยังคงมองว่าอ่ามันมันสวิงกลับลงมาตอนนี้มันมีโอกาส เข้า buy ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ก็ต้องรอสวิงใน time frame เล็กๆ ย่อลงมาก่อนนะครับถึงจะสามารถเข้าได้เนาะเพราะว่าตอนเนี้ยก็คือถ้าเกิดใครเข้าสวิงนี้ได้นะครับมีโอกาสไปไปได้ที่กราฟจะไปต่อนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครเข้าบริเวณเนี้ยมันก็อาจจะน่ากลัวนิดนึงนะครับผมเพราะว่าทองคำเนี่ย spread ค่อนข้างถ่างนะครับแล้วก็ถ้าเทียบกันเนี่ย เอส แอล ประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย เนี่ยถ้าเกิดใครรับได้นะครับผมผมอยากให้ เอส แอล อยู่ประมาณนี้มากกว่า นะครับผมแล้วก็ ที พี เนี่ยอยู่ประมาณนี้อ่ะอันเนี้ยมันยังโอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดใครใครที่ไม่ได้ราคาบริเวณเนี้ยอาจจะต้องรอก่อนหรือว่าใครที่ เอ็ม เอ็ม พอร์ตได้เนี่ยนะครับผมก็สามารถลองเล่นได้นะครับในฝั่งขา buy เนาะนะครับ โอเคนะครับผม ต่อมาเป็นในส่วนของ USD/JPY นะครับก็ อืมไม่ลงนะฮะไม่ลงสักทีนะครับก็มีการย่อลงมาครั้งใหญ่ชุดนี้นะครับผมแล้วก็ดันกลับขึ้นไปแล้วก็ย่อขึ้นไปขึ้นมาขึ้นไปขึ้นมานะครับยัง ยังคงติดในส่วนของ supply day นะครับ ยังคงติดในส่วนของ supply day นะครับไม่ไปไหนสักทีนะฮะ ยัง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 คงติดแบบ เออไม่ไม่ย่อนะครับแต่ก็มีการดันขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าข่าววันนี้จะจะเอายังไงนะครับจะกดตัวลงหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีเพราะว่าตอนนี้ผมคิดว่า มันอยู่ในโซนที่มันก็ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับผมถ้าถ้าจะเล่นก็ test sell ได้นะครับผมผมว่ามันก็สูงสุด มากๆแล้วนะครับผมคือถ้าสูงไปอีกเนี่ยก็อาจจะเกือบเกือบหลุด supply day นะครับผมแล้วก็กดตัวลงมาอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ก็ยังคงมองว่ามันยังยังคงเล่นหน้า sell ได้แต่ว่าก็ต้อง เอ็ม เอ็ม ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้กราฟเนี่ย มัน มันเข้ามา test ในส่วนของ supply zone ประมาณครึ่ง ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผมถ้าย่อใน time frame เล็กๆคือยังมองไม่เห็นภาพเลยนะทุกคนสังเกตดิมันมันเป็นกรอบแบบเนี้ย มันเป็นกรอบแบบเนี้ยปุ๊บ ปุ๊บอ่ะมันเหมือนเป็นการ sideway นะครับผมคือตอนนี้ยังคงมองว่าถ้าถ้ามันยังไม่หลุดกรอบ supply เนี่ยมีโอกาสที่จะกดตัวลงมาได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าตรงนี้เป็น liquidity นะครับผมแล้วก็มันเป็นกรอบ supply ที่เอ้ยมันเป็นกรอบ sideway ที่แบบ ยังยังยังเลือกทางไม่แน่นอนเลยครับผมอันนี้ยังยังยังมองไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่นะครับภาพที่ชัดเจนเนี่ยยังมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับอันนี้มีการกดตัวลงมาเมื่อวานนะครับช่วงข่าวนั่นแหละนะครับผมก็ กดตัวลงมาแต่ก็ดันขึ้นไปต่อนะครับผมก็ ภาพยังไม่ค่อยสวยนะครับผมแต่ว่าในส่วนของ จี เจ หรือ ยู เจ เนี่ยก็เริ่มมีการกดตัวลงมาเล็กน้อยแล้วนะฮะแต่ว่า USD/JPY เนี่ยยังยังยังไม่กดสักทีนะฮะคนอื่นเขากดกันแล้วเขาเริ่มกดกันแล้วแต่ อันนี้ยังไม่กดสักทีนะครับผมส่วนทองคำก็ยังคงมองว่าเอ่อถ้าจะ test ในฝั่งขา buy เนี่ยอาจอาจจะต้องรอนะครับ อาจจะต้องรอมันอาจจะ ถ้าลองตีในส่วนของ Fibo นะครับที่ดันขึ้นมาตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็ ถ้าใช้เกณฑ์บล็อกเนี่ยก็จะต้อง อาจจะต้องรอ demand แถวๆนี้นะครับผมอาจจะเป็นไปได้นะครับ demand แถวๆนี้อาจจะ อาจจะน่าเล่นกว่านะครับผมเพราะว่าถ้าถ้าเกิดเขาสามารถลงมา test demand นี้เราขึ้นไปได้ อันนี้จะเป็นในส่วนของการเก็บระยะที่ค่อนข้างไกล แล้วก็ มีความน่าเชื่อถือมากกว่า เพราะตรงนี้ผมเห็นในตรงนี้มันเป็น liquidity สังเกตตรงนี้นะครับ ยังไม่มีการลงมาเคลียร์นะครับ ก็คือมีการย่อลงมานะครับผมแต่พอพอผมเห็นว่าแรงมันไม่ค่อยมีนะครับ มันมีโอกาสที่จะกดตัวลงมาเพื่อเคลียร์ตรงนี้ก่อน นะครับผมแล้วก็มาหา supply เอ้ย demand ที่ใกล้ที่สุด แล้วก็มีการดีดกลับขึ้นไป อันนี้ก็น่าเป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมในตอนนี้ก็ยังคงมองว่ามันอยู่กลางๆทางนะครับใครอยาก test buy ก็ test ได้ใครอยาก test sell ก็ test ได้นะครับผมมีโอกาสทั้งสองทางเลยนะครับในตอนนี้ นะครับ ก็จากภาพ day เนี่ยมันยังไม่ค่อยเห็นโซนเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดดูสี่ชั่วโมงเนี่ยก็ยังคงมองว่าเออมันมีโอกาสที่จะ อาจจะลงมา test หรือเปล่าในส่วนของโซนบริเวณแถวๆนี้นะครับผมก็ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ในตอนนี้ก็ต้องรออย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากเล่นนะครับ ใครอยากเล่นก็คืออาจจะ test buy ได้นะครับหรือ test sell ก็ได้ แต่ถ้า buy เนี่ยผมอยากให้ เอส แอล อยู่ต่ำกว่านี้นะฮะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดเรามองในภาพจริงๆ ตรงนี้อาจจะเป็น liquidity ที่เขารอลงมาขวาด นะครับ อาจจะเป็น liquidity ที่เขาลงมาขวาดนะครับผม แล้วก็ในตอนนี้เนี่ยถามว่าเขาติดอะไรไหมเอ่อผมมองว่าเขาติดในส่วนของแถวๆนี้ นะครับผมก็อาจจะเป็นในส่วนของถ้าย่อมาที่ สามสิบ นาทีหาโซนที่มันน่าจะติดเนี่ยก็ บริเวณนี้ก็น่าจะเป็นไปได้อยู่ นะครับผมมันมีโอกาสที่จะขวาดลงมา ก่อนแล้วค่อยขึ้น อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าใครอยากเล่น ใครอยาก test นะครับผม เอ็ม เอ็ม พอร์ตให้ดีนะครับ เอส แอล ก็พยายามวางให้มันโอเคนะครับผม มีความได้เปรียบ เอส แอล หาความได้เปรียบของ เอส แอล ให้เจอนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับผมบทวิเคราะห์ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ใครจะเล่นในข่าววันนี้ก็ระวังด้วยนะครับผมก็ ในตอนนี้ อยู่กลางๆทางนะครับผมก็ใครใครอยากเข้า test อะไรนะครับผม เอ็ม เอ็ม พอร์ตให้ดีนะครับแล้วก็รักษาพอร์ตเอาไว้เล่น วันอื่นๆด้วยนะทุกคนนะครับผมวันเราไม่จำเป็นจะต้องเทรดวันเดียวแล้วชนะนะครับผมก็มันอาจจะต้องมีแพ้บ้างนะครับผมบทวิเคราะห์นี้ผมก็ไม่ได้หวังว่ามันจะถูกต้องซะทีเดียวนะครับผมแต่ผมอยากจะวิเคราะห์เผื่อเป็นแนวทางให้กับทุกคนนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะเอาไปลองเปรียบเทียบกับแผนตัวเองดูนะครับผมแล้วก็ ปรับวิธีคิดแนวคิดนะครับผมให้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 มันมีความน่าเชื่อถือ แล้วก็หาจุดเข้าที่แม่นยำมากกว่า เดิมนะครับ โอเคนะ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ